สวัสดีครับนะฮะสวัสดีกับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมเจอเรื่องราวแปลกๆนะครับก็เลยอยากจะนำมาเล่าแล้วก็นำมาแชร์กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับแต่ว่าบทความนะฮะรวมไปถึงรูปภาพทั้งหมดเนี่ยทางผมได้นำมาจากเว็บไซต์ของสนุก .com นะครับ กับเมนูสุดแปลกนะซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนไม่น่าจะเคยไปทานกันมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับกับร้านเกาเหลาสมองหมูไทยทำนะที่ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆย่านแพร่งภูธรนะฮะเปิดบริการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 กันเลยทีเดียวนะครับก็นับอายุแล้วก็เท่าไหร่แล้วล่ะ60 กว่าปีแล้วนะครับ ตามชื่อร้านเลยนะครับร้านนี้ก็มีเมนูเด่นขึ้นชื่อนั่นก็คือเกาเหลาสมองหมูซึ่งเป็นเมนูที่สร้างชื่อให้กับทางร้านมานานหลายปีนะฮะจนได้การันตีเป็นร้านแรกของเมืองไทยนะครับที่ได้รับการแนะนำจากเชลชวนชิมหรือหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นะฮะกูรูด้านอาหารของเมืองไทยนะครับ เมนูสุดแปลกนี้ถือได้ว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ของนักชิมอย่างแท้จริงนะฮะน้ำซุปของเกาเหลาที่ถูกปรุงรสมาเป็นอย่างดีพร้อมกับเครื่องแน่นๆทั้งสมองหมูลูกชิ้นกรอบหนังปลากรอบลูกชิ้นสมองหมูนะฮะสนนราคาชามละ100 บาทนะฮะเป็นส่วนผสมที่เข้ากันมากๆนะฮะวัตถุดิบทุกอย่างที่ถูกใส่ลงไปในจานนี้ทางร้านทำขึ้นเองทั้งหมดแบบวันต่อวันเพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รับประทานอาหารที่สดใหม่และสะอาดอย่างแน่นอน ส่วนใครนะฮะที่อยากจะรู้ว่ารสชาติของสมองหมูนั้นเป็นอย่างไรนะครับเราก็อธิบายสั้นๆว่า เหมือนกับคัสตาร์ดนะครับรสชาติมันจะแบบมันๆครีมๆนะฮะอันนี้เป็นรสสัมผัสที่แล้วแต่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะฮะของทางร้านที่ต้องห้ามพลาดเลยก็คือได้แก่กุนเชียงตับ กุนเชียงหมูและหนังปลาอินทรีทอดกรอบนะฮะซึ่งเป็นเมนูทานเล่นนะครับเครื่องเคียงคู่ไปกับเกาเหลาอร่อยมากเช่นกันนะครับสมกับชื่อร้านระดับตำนานจริงๆนะครับ ใครที่อยากจะมาลองชิมความอร่อยของเกาเหลาสมองหมูร้านไทยทำนี้นะฮะแนะนำว่าให้มาทางรถประจำทางจะดีกว่านะเพราะว่าตรงที่ตั้งของร้านเนี่ยเป็นซอยแคบนะฮะอาจจะหาที่จอดรถในยากสักนิดหนึ่งนะฮะแต่เชื่อเถอะว่ามาแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ นะเวลาเปิดปิดของทางร้านนะครับก็ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกาหรือว่าประมาณบ่าย 2 โมงนั่นเองนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าถูกอกถูกใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดติดตามนะกดถูกใจนะครับหรือว่าถ้าถูกใจมากก็ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับกับช่องไร่แตงทองมิวสิกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ